มาวิเคราะห์อาการเสียของสว่านนะครับ เบื้องต้น เสียบปลั๊กแล้วนะครับ ตัวนี้มีไฟแล้ว กดแล้วมันไม่ขยับเลยนะครับ สลับก็ไม่ขยับนะครับ แต่ถ้าเอามือช่วยหมุนนะครับ วิเคราะห์เบื้องต้นว่าแปรงถ่านเสียนะครับ อ่าครับ ตัวนี้ไม่ต้องถอดน็อตด้านหน้านะครับ ถอดออกแค่สี่ตัวตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะเห็นด้านในอย่างนี้นะครับ ก็จุดนี้นะครับเป็นแปรงถ่าน นี่นะครับ ฟึบดึงออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ ดูนะครับของใหม่ ดูแปรงถ่านเก่านะครับ ก็หมดนะครับ หมดแล้ว ดูนะครับ อ่ะ ให้เห็นช่องตรงนี้ เอาสายไฟยัดเข้าไปตรงนี้ แปรงถ่านเข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ยสารไขควงสารพัดประโยชน์นะครับตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ นึกไม่ออกก็ มันมีทุกอย่างนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย อืม โอเคนะ ก็เก็บสายประกอบนะครับ ยึดน็อตเข้าไป ทำแบบเร็วๆ จะช็อตหรือเปล่าไม่รู้นะครับ จำไม่ได้แล้ว ว่ามันเรียงสายยังไงนะครับ กลัวรอกันนาน ถ้าช็อตก็เห็นไปพร้อมๆกันนะครับจะไม่น่าพลาดอะไรนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรยุ่งยาก ตัวนี้พันกว่าบาทนะครับ พันปลายๆแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ ก็ใช้ได้ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ต้องทีเดียวติด อ่ะวางครับกลัวจะทีเดียวระเบิด ปึ๊บอ่าโอเคครับไฟไม่พึบพับลองกดดูนะครับ โอเค แต่แต่ดูก่อนนะเผื่อไฟไฟมันรั่ว อ่าไม่รั่วนะไฟไม่ดูด นะครับ อ่าลองกลับทางนะครับปึ๊บ โอเคนะครับ ทีเดียวติด ไม่ต้องช่วยหมุนนะครับแสดงว่า เรามาถูกทางนะครับวิธีเปลี่ยนแปลงถ่านสว่านนะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ ไม่ไม่มีอะไร แนะนำนะเอาแนะนำตัวนี้แล้วกันครับเป็นไขควงนะครับใครต้องการสั่งซื้อ ก็สองร้อยห้าสิบนะครับมาดูหัว นะครับ มีอยู่สี่สิบห้าชิ้นนะครับ เป็นด้ามต่อนะครับโค้งงอได้ เก็บปุ๊บมันจะเอียงนะครับดู เอียงนอนลงอย่างนี้นะครับ ไม่หกปนกันนะครับตัวนี้ ใครสนใจครับสั่งซื้อนะครับเอาไว้ติดบ้านเล่นๆนะครับที่ ไอ ดี Line นี้ได้เลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ